สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Palmmiz Channel วันนี้เขาจะมาสอนดาวน์โหลดของเสริมใน The Sims สี่ นะคะ creator คนแรกที่เขาแนะนำก็คือ Wing Sim นะคะ ก็คือสามารถพิมพ์ใน Google ได้เลยนะคะว่า Wing Sim แล้วกดอันแรกเลยค่ะ ก็จะเด้งมาหน้านี้เลยเนาะ แล้วก็สามารถดูทรงผมที่เขาสร้างไว้ได้เลยนะคะ ก็มีหลายทรงให้เลือกมาก เดี๋ยวเขาขอหาทรงผมที่อยากโหลดก่อนนะคะ เท่มากเลยอะทรงเนี้ย วิธีการดาวน์โหลดนะคะ ก็ให้กดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ เว็บ The Sims Resource เขาก็จะนับถอยหลัง สิบห้า วินาทีนะคะ แล้วก็จะขึ้นดาวน์โหลด now ให้เรากดตรงนี้อีกที พอครบ สิบห้า วินาทีแล้วนะคะ ดาวน์โหลด now ก็จะขึ้นมาตรงนี้ ให้เรากดตรงนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้คือไฟล์ที่เราโหลดไปเมื่อกี้ก็กำลังดาวน์โหลดแล้วนะคะ ของ S Club เนี่ยก็จะมีทั้งทรงผม เครื่องประดับ แล้วก็ skin เลยนะคะ ที่เขาชอบดาวน์โหลด เขาแนะนำมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากได้ skin แบบโทนสาวเอเชียนะคะ ให้มาโหลดของ creator ท่านนี้นะเขาทำไว้แบบสวยมาก แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็จะนับถอยหลัง สิบห้า วินาที แล้วก็ให้เรากดดาวน์โหลด now ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ต่อไปก็มาดูอีกเว็บหนึ่งกันบ้างแล้วกันค่ะ เป็นเว็บที่ชื่อว่า Patreon นะคะ หรือที่เขาชอบเรียกว่าปลาทอง เว็บนี้ก็ข้อดีคือเขารู้สึกว่ามันดาวน์โหลดง่ายกว่าเว็บ The Sims Resource นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ต้องนับถอยหลัง สิบห้า วินาทีนะคะ กดดาวน์โหลดมันก็ดาวน์โหลดให้ได้เลย แล้วก็แนะนำเป็น creator คนนี้นะคะ เป็น creator คนไทยด้วยนะคะ ก็จะมีให้สมัคร Membership นะคะ เพื่อที่จะได้สิทธิพิเศษตามนี้เลยนะคะว่าถ้าสมมติว่าสมัครเป็น Membership ในราคา หนึ่ง ดอลลาร์ต่อเดือนจะได้อะไรบ้าง ห้า ดอลลาร์ต่อเดือนจะได้อะไรบ้าง แล้วก็ สิบห้า ดอลลาร์ต่อเดือนจะได้อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงผมที่เขาอยากดาวน์โหลดนะคะ ชื่อว่า Love Sick Hairstyle นะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปดูรูปเต็มๆได้นะคะ ว่าทรงผมเป็นแบบไหน สวยมากเลยอะ่ะ ก็จะมี หกสิบห้า สีให้เลือกนะคะ แล้วเขาก็จะมีด้วยว่าถ้าแบบโหลดอันนี้ไปแล้วก็ไปใส่ Extra ก็จะเป็นไฮไลท์แบบนี้เลย จะเป็นรูปที่เขาลองใส่กับซิมให้ดูนะคะ ว่าจะออกมาเป็นประมาณไหน วิธีดาวน์โหลดนะคะ ก็เลื่อนลงไป จนถึงคำว่าดาวน์โหลดนะคะ creator หลายๆคนก็จะให้ที่ดาวน์โหลดไม่เหมือนกันนะคะ อย่างคนนี้เขาให้ดาวน์โหลดใน MediaFire นะคะ เรากดดาวน์โหลดไป มันก็จะขึ้นมาเป็น MediaFire แบบนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลดปกติได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือกำลังดาวน์โหลดอยู่นะคะ ระหว่างรอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ไปดูที่ creator คนอื่นกันบ้าง หลายคนน่าจะรู้จักคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างดังมาก แล้วก็หลายๆคนที่เล่นซิมก็ชอบมาโหลด เสื้อผ้าจาก creator คนนี้นะคะ ก็เป็นเว็บเดียวกับ Obsidian Sim เลยนะคะ ก็คือเว็บปลาทอง ขอเรียกว่าปลาทองนะคะ นั่นเอง ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็กดคำว่า Public นี่ คนนี้ก็จะบอกเลยนะคะว่าเดือนตุลาเขาจะลง ซี ซี วันไหนบ้าง ใครอยากอ่านรายละเอียดก็มาอ่านได้เลยนะคะ นี่เขาก็จะมีตารางปฏิทินปักไว้ว่าเขาจะลง ซี ซี ทุกวันไหน นี่ที่เขาอยากดาวน์โหลดนะคะ ไม่ได้มีแค่เสื้อผ้านะคะ มีต่างหู มีเสื้อขอบ มีกางเกงยีน มีกระโปรง แล้วก็มี ต่างหูอีกแบบหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็น เสื้ออันนี้นะคะ เสื้อเกาะอก แล้วก็จะดาวน์โหลดให้หมดเลยนะคะ นี่อย่าง creator คนนี้เขาก็ไม่ได้ให้ไปดาวน์โหลดใน MediaFire นะคะ ก็คือกดแล้วมันก็ดาวน์โหลดให้ตรงนี้เลย แล้วก็เราค่อยไปเช็คใน ดาวน์โหลดในคอมพิวเตอร์อีกทีค่ะ นี่ก็จะเป็นของเสริมที่เราดาวน์โหลดมาทั้งหมดนะคะ ก็จะมีอันนึงที่เป็น zip ไฟล์นะคะ เราต้องทำการแตกไฟล์ก่อนก็คลิกขวานะคะ แล้วก็เลือก extract to มันก็จะขึ้นเป็นโฟลเดอร์ใหม่ให้เรานะคะ แล้วก็เอาไฟล์สีขาวอันนี้นะคะ ที่เป็นนามสกุล .package เข้าไป ลงใน mod เล่นในเกมนะคะ วิธีการลง mod ก็คือกดที่ This พี ซี นะคะ แล้วก็ Document Electronic Arts ค่ะ เลือก The Sims สี่ นะคะ เลือก mod แล้วก็ภายใน mod เขาสร้างโฟลเดอร์แยกไว้นะคะ ก็จะมี Accessory เสื้อผ้า ผม mod เซลฟี่ แล้วก็พวก skin พวก cosmetic อะไรแบบนี้นะคะ อย่างอันนี้ที่เราโหลดมามันเป็นทรงผมใช่ไหมคะ เขาก็จะไปกดใน mod ก่อนนะคะ ให้อยู่ใน category ของผม แล้วก็ลาก ไฟล์อันนี้ ลงมาเลยนะคะ อันอื่นก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ อันไหนที่เป็นผม เขาก็จะใส่ในโฟลเดอร์ผมนะคะ อย่างอันนี้สองอันนี้เป็นผม เขาก็ลาก มาใส่ในนี้นะคะ น้องก็จะอยู่ในนี้ เฉพาะเสื้อผ้ามาใส่ไว้ในโฟลเดอร์เสื้อผ้านะคะ ก็จะเลือก อ่า ทีละอันละกัน จำไม่ได้ว่าไหนเป็นเสื้อผ้าบ้าง อันนี้หรือเปล่า ขอเช็คหน่อย โอเค อันนี้เป็นกางเกงยีนนะคะ แล้วก็กระโปรง แล้วก็อันนี้เสื้อครอปนะคะ อีกสองอันเป็นต่างหูนะคะ เขาก็จะไว้ใน accessory นะคะ นี่ แล้วเขาก็ใส่ต่างหูทั้งสองอันลงไปเลย ก็สองอันนี้เป็น skin นะคะ เขาก็จะไปเลือก skin ตรงนี้ กดเข้าไปใน skin แล้วก็ลากมาใส่ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะในการลงของเสริมไปแต่งซิมมานะคะ แล้วก็ใช้พวกของเสริมที่ดาวน์โหลดมานะคะ นี่ก็จะมีทรงผมนะคะ สวยมากเลยอะทรงเนี้ยของ Obsidian Sim คือแบบเห็นป่ะทุกคนเขาโหลดมาเยอะมาก จริงๆมีเยอะกว่านี้ด้วยนะคะ มีทรงผมผู้ชายด้วยแต่ว่าเลือกแค่ feminine นะคะ ก็เลยแบบขึ้นแค่ทรงผมที่ผู้หญิงใช้ได้ มีประมาณสิบกว่าอันเลยอะของ Obsidian Sim นะคะ แล้วก็ skin ของ S Club คือสวยมากเลยนะ เนี่ยแบบน้องขาวเหมือนกระดาษเลยอะแล้วก็แบบมีความสาวญี่ปุ่นสาวเกาหลีมากๆ แล้วก็เสื้อกับกางเกงก็แบบสวยนะคะ ติดตามซีรีส์ใหม่ได้ในคลิปหน้าเลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย